เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราเอา Minecraft เซิร์ฟ mod มาฝากเซิร์ฟหนึ่งนะครับซึ่งเป็น mod แบบ คือแบบมันเท่อะคือแบบให้พูดยังไงดีคือแบบแม่งแบบ สาม ดี มาก <laughs> เหมือนแบบ Minecraft มึงไม่ใช่สี่เหลี่ยมอีกต่อไปนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนาะก็เก็บเวลนะครับซึ่ง แป๊บหนึ่งกู bug <laughs> ออกเข้าใหม่ก่อน มัน bug อ่ะ มันขึ้นเป็นตัวเลข รัวๆอ่ะหาย bug ยัง หาย bug แล้วโอเคก็เซิร์ฟนี้ครับเริ่มต้นมาแล้วก็เราจะเลือกอาชีพนะครับก็ต้อง sorry ด้วยนะครับเพราะว่าพี่เนี่ย ไม่ได้เลือกอาชีพให้ทุกคนดูเพราะว่าเอ่อคือจะให้พูดยังไงดีคืออัดอัดคลิปแล้วคลิปหนึ่งแต่กูลืมเปิดไมค์นั่นแหละนะฮะก็ <laughs> ก็เลยเล่นไปไกลนิดนึงนะครับโอเคมาเราเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยกันก็คือการแต่งตัวนะครับขอเป็นเพศชายแล้วกันแล้วก็สามารถเปลี่ยนพวกทรงผมได้เออเฟี้ยววะล่ะเฟี้ยววะล่ะ งอกนะเป็นไงเป็นไงเปลี่ยนทรงผมได้มีร่มกลางร่มหุบร่มกลาง <laughs> โอเคตอนแรกเราก็มารับ quest ตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาตีตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมติดปัญหาอยู่ที่ quest ที่สามของไอ้ตัวนี้แหละ มันต้องการเอ่อแรมสิบหกอันนะฮะซึ่งเอ่อเจ้าแรมเนี่ยมันต้องหาจากไอ้ตัวหุ่นยนต์ซึ่ง เราตบมาเป็นแบบ โอ้โหเนิ่นนานแต่ยังไม่ได้สักทีเลยเนี่ยโอ้โหต้องมานั่งไล่ตบเนี่ยนะ โอเคนั่งไล่ตบไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยอย่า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 ไล่ตบไล่ตบดิเฮ้ยมึงตบมึงตายดิมึงตายมึงตาย จ้อจ้อตบก่อน <laughs> เกมนี้ก็เป็นแบบเออเป็นเซิร์ฟแนว เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนาะกินเล่นแบบเก็บเวลนะครับก็หาของตีบวกทั่วไปนะก็ก็ชอบอยู่อะผมชอบเป็น ชอบเล่นเกมแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มากอืมบอกเลยชอบเล่นสุดๆก็คือมันสนุกอะแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็คือพี่ชอบแบบ Dragon Nest อย่างเงี้ยเออพี่ชอบนะไอ้พวกเกม เอ็ม เอ็ม โอ อะ เออชอบมากนะครับก็เซิร์ฟนี้นะใครที่อยากเล่นก็อยู่ข้างล่างคลิปนะลอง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 โหลดมาลองโหลดมา กูไม่ตีแล้วก็ได้ตรงเนี้ยฮะ <laughs> มึงกู กูไปตูกูไปตีไปตุงไปตีตรงอื่นก็ได้บ้าเอ้ยมึงจะไปแย่งอะไรกูนักหนาเนี่ยอันนี้ก็อะไรขายอาหารอ๋อแพงซาด ไม่เอาอะไม่ต้องการ ขายล่มนะครับไม่ต้องการปะโอเคเดี๋ยวก็เงินนี่มันก็จะหา drop กับไอ้ตัวนี้แหละถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี นะก็เริ่มแรกมาเราก็ไม่มีอะไรมีเหมือนกูนี่แหละอืม นะแล้วเขาจะแบบพี่ครับทำไมช่วงนี้เออพี่ลงคลิปเอ่อแต่โปรโมทเซิร์ฟจังเลยก็ต้องการเงินเออช่วงนี้ก็ช็อต เออเงินก็ เติมมือถือให้แฟนบ้างเออ ซื้อเกมให้เพื่อนบ้างโอ้ยเยอะแยะชีวิตกูเหมือนป๋าไงแต่ความจริงโคตรจนเลยสัตว์ <laughs> ความจริงแบบไม่มีจะกิน item ผู้เล่นใหม่โอเคนี่ไงดาบ damage เท่าไหร่ damage หกไม่ต้องการอ่ะ อ๋อสี่ร้อยเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวเราเอาสี่ถุงสี่ร้อยออกมาวิธีการเอาถุงออกมาก็พิมพ์ money แล้วก็เลข ถูกป่ะเออถูกป่ะ เอาเฟี้ยววะล่ะเออแล้วเวลาเก็บก็คลิกขวาปุ๊บแล้วเงินเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ ว้าวเป็นไงเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคซื้อเลยแล้วกัน เนาะ เนาะ โอ้ใส่ไปลูกพ่ออ๋อใส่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  โอเคนะครับเหมือนแบบ <laughs> กูเป็นลายตุ๊กแกไงไม่รู้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เหมือนแบบ เป็นตุ๊กแกอะไรไงวะเนี่ย อืมมีดาบมีดาบแรงๆขายป่าวะแถวนี้ ดาบจ้าอันนี้ร้านอะไรร้านอะไร เอ่ออาวุธเวลห้าถึงเวลสิบห้า ราคาเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยบาท เอ่ออาชีพดาบใช่ไหม ถึงจะสามารถใช้ได้ ก็เป็นเลเวลเลเวลห้านะครับเป็นเลเวลห้า เนาะ เลเวลห้าตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่วิธีการดูเลเวลมาที่ status โอ้โหเลเวลหนึ่งอยู่เลยอ่ะอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะตัวเธอ โอ้ยบ้าเอ้ยซื้อไว้ก่อนแล้วนะชึบอ่ะโอเคซื้อไว้ปลอบใจตัวเอง <laughs> ซื้อไว้ปลอบใจตัวเองก่อนแบบ เราต้องใช้ดาบเล่มนี้ให้ได้อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปอ่า มาตบเจ้าเก่าเจ้าเดิม ขอตบหน่อยนะครับ หาหา quest ครับผมหา quest ช่วงแรกๆอาจจะเวลยากไปนิดนึงนะแต่ช่วงหลังๆนี่ค่อนข้างจะง่ายหรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่านะใช้คำว่าหรือเปล่า เออมันค่อนข้างจะยากนั่นแหละ เออจอจอตายดิมึงตายสปอนเซอร์นะครับขอบคุณสปอนเซอร์มากช่วงนี้แบบคือมีคนเข้ามาขอให้โปรโมทเซิร์ฟให้เยอะมากนะครับก็แต่พี่ก็ ถ้ามีคนมาโปรโมทเซิร์ฟให้เยอะพี่ก็ ลงโปรเจกต์อื่นๆบ้างนะไม่ใช่ว่าพี่แบบลงแต่เอ่อโปรโมทเซิร์ฟนะพี่จะลงก็ลงปกตินั่นแหละเออแค่เพิ่มโปรโมทเซิร์ฟมาเพิ่มนิดเดียวก็คือถ้าวันไหนว่างก็จะเอ่อโปรโมทเซิร์ฟหนึ่งคลิปหนึ่งเซิร์ฟแล้วก็น่าจะลงคลิป อ่าปกติทั่วไปวันพีซเอยเอาชีวิตรอดเอยก็นั่นแหละก็ลงปกติทั่วไปสองคลิปนะครับก็แล้วแต่พี่จะลงอะไรนั่นแหละเออ <laughs> แล้วแต่พี่จะลงอะไรอ่ะเออนั่นแหละเออช่วงนี้ก็แบบวันพีซเป็นไงงงเลยมึงพี่ครับหินไคโลอยู่ในตัวครับพี่โอ้โหเชี่ยกูรู้สึกควายมากคือตอนนั้นแบบรู้สึกแบบ โอ้ยเชี่ยสมองกูเอาเอาอะไรทำวะเนี่ยคือตอนนั้นแบบโอ้เซ็งมาก แม่งหินไคโลอยู่ในตัวบ่นใช้ skill ไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย โอ้เซ็งชีวิตโอเคมาเรามาเข้าเรื่องเซิร์ฟนี้ดีกว่าครับเขาจ้างเรามา <laughs> เขาจ้างเรามาโปรโมทเซิร์ฟเขาไม่ได้จ้างมาแบบ มึงมาพูดเรื่องวันพีซเออเดี๋ยวเขาด่าอีกโอ้โหชิบหายวายวอดโอเคเราจะเก็บแรมไปให้ถึงสิบหกวันก่อนนะครับเพราะตอนนี้เราต้องการ quest เอ่อมันต้องการแรมอ่ะมันเอาไปทำอะไรวะ มึงเอาไปทำคอมไง ว่าแรม มึงทำไมไม่ drop แรมหกสิบสี่กิกจบเลยเฮียมึง ทำอะไรก็ได้โอเคตบตายตายหุ่นยนต์นี่หน้าหน้ามันบ้องแบวมากอะ โอเคตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสอง สิบสองอย่าบังสิเฮ้ยสิบสองอันนะครับซึ่งเราก็โอเคปล่อยมันตีไปไอ้เนี่ย อารมณ์มากก็ตีไปน้อง โอ้ยตบไปตบไป นี่เวลเราอัพยังเอ่ยเดี๋ยวขอตบตัวนี้ตายก่อน ฮัลโหลโอ้ยเวลขึ้นยากจังเลยวะ โอ้เวลขึ้นยากมาก ได้ พี ทีละเก้าสิบอะตัวเนี้ย โอ้ยถือว่าได้เลเวลน้อยไม่ใช่ <laughs> ได้ไอ้นี่น้อยมากอันนี้ดาบ damage สิบอันนี้ก็หกนะครับ damage หกกับสิบ โห แล้วเราใช้ได้ไหม แล้วลอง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  คนมันเยอะจังวะเนี่ย มึงวันอะไรวะเนี่ยปิดเทอม อ๋อตีเข้าทีละหนึ่งนั่นเอง เออมันจะตีเข้าทีละหนึ่งว่ะเซ็งเลยอะ อยากใช้ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรความพยายามอยู่ที่ไหนความพังอยู่ที่นั่น อ่า มาเลยแย่งกันตีเลยมา แย่งกันตีซึ่งเซิร์ฟเนี้ยคือมันตั้งระบบดีตรงนี้ไว้คือแบบถ้าเราตีก่อนอะถ้าเราตีสมมุติว่าผมตีตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วมีคนมาแย่งตีแล้วคนนั้นอะเป็นคนตีตาย แต่เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นคนที่ตีก่อนเพื่อนนะครับเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมเว้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไปวิ่งตีแล้วก็ให้หมาตัวอื่น <laughs> ใช้คำว่าหมา ก็ให้คนอื่นเขาแบบตีไปแล้วก็แบบชิวๆเออนั่งชิวๆชมเพลง you know แล้วของก็ drop อยู่ในตัวเราเหมือนเดิมครับอืมถึงใครจะมาตีก็ช่างตีตายก็ช่างแต่เราได้ของอยู่ดี นี่แหละมันเฟี้ยวตรงนั้นแหละ เซิร์ฟเนี่ย เออ ตบตายอุ้ย มัน ได้ drop ของยากจังเลยเนี่ย ไอแรมเนี่ย <laughs> ขนาด quest เวลหนึ่งนะบอกเลยขนาด quest เวลหนึ่งมึงยังยากขนาดนี้ โอ้ยเชี่ยถ้ากูไปเวลสี่สิบห้าสิบทำไงเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ตบอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรตายตายหิวเลือดหิวเลือด เลือดจะหมดเดี๋ยวตายห่า มาหุ่นยนต์น้อยเหรอฮะมึงหุ่นกระป๋องเป็นแค่หุ่นกระป๋องอย่ามาทำเท่กับสี่จักรพรรดิอย่างฉัน ไอหุ่นยนต์งี่เง่า ตบตบมาดิมึงตบมาดิตบมาดิตบมาดิกลัวที่ไหนอะตบดีตบดีโอ้โหแบบ แทบไม่ drop เลยอะเอาดิ <laughs> มันไม่ drop จริงๆเลยนะ แรมเนี่ยมัน drop ยากชิบหายเลยโอ้โหดูตาหุ่นยนต์ดิได้สิบยี่สิบเอ็ดอันแล้วอะโง่ไอ้บ้าเอ้ย จืบแต่เซิร์ฟนี้เคยเล่นแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้ลืมแล้วมันเล่นไงวะ อะไรอะไรอย่ามาแย่งดิอยากแย่งอยากแย่งตีก็ตีเลย เอออย่าอย่าอย่าเหลือไว้ นะตบทีละตัวครับค่อยๆแย่งไปแย่งไปดูดูไอ้คนนี้เห็นไหมเมื่อกี้มันตีตายแล้วได้ อี พี เท่าเหมือนเดิมแล้วก็ได้ได้ตังค์เหมือนเดิมครับมีค่าเท่ามีมีค่าเท่ากันเอ้ยกรรม <laughs> มีค่าเท่ากันนะครับถึงคนอื่นจะตีตายแต่ว่าเราเป็นคนตีคนแรกเราก็จะได้นั่นเอง นะ ดูดูนั้นตัวนั้นเชิบเห็นไหม ได้แล้วเห็นไหมเออเฟี้ยวเหมือนกันปล่อยให้คนอื่นก็ตีไป ส่วนเราก็นั่งชิว โอ้ยชีวิตดีดี นั่งตบทีละตัวเลย นั่งตบทีละตัวเลยกู ไอ้เหี้ยอย่าตามมาดิโอ้ยแม่งแม่งมันฉลาดทุกคนเลยวะอย่าอย่าอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งโอ้โหได้ อี พี รัวๆรัวๆรัวๆอย่างนั้นรัวๆรัวๆเฮ้ยตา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 ยกินเลือดก่อน แม่ไม่ได้เดี๋ยวตาย ตายมาไม่คุ้ม อ่ะ เฮ้ยเราเลเวลสองยังวะ status อ่าเราเลเวลสองแล้วครับเราสามารถอัพ status ได้สองอันก็คือ อัพนี่ไปเลย พลังโจมตี เฮ้ยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหรือเปล่าวะ ทำไมเขาไม่เขียนเป็นภาษาไทยไว้เลย คือแบบอันนี้เกาะอะไรก็ว่ากันไป เอาแล้วชิบหายแล้วอัพผิดปะเนี่ย อยากอัพ damage อะตีเขาอ๋อโอเคโอเคโอเคเราอัพ damage ได้ ตอนแรกมันตีเข้าทีละสี่ตอนนี้หกแล้ว get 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 ไปตีฝั่งนี้บ้างไอ้เหี้ยแม่ง ไปออกันทำไมตรงนั้นวะ ไอ้บ้า โอ้สงสัยคนจะมาตีแรมเยอะ <laughs> แบบคนต้องการแรมเยอะมากนะครับช่วงนี้แบบโรงงานแรมผลิตไม่ทัน ตบโชเดสิบสามมันแล้ว อุ้ยสิบสามมันแล้วโอ้โหโคตรดีใจ สิบสามมันแล้วโอ้ยสิบสามมันแล้วอีกแค่ สามอัน ขอสามอันได้ไหมอีกแค่สามอันเนี่ยก็สิบหกเนี่ยครับแล้วเราก็จะเสร็จ quest quest แรกเนี่ยมันจะให้ค่ายตัวนี้สามสิบกว่าตัวมั้ง เออนะครับแล้ว quest สองก็คือเอาตาหุ่นยนต์อันนี้สิบหกอัน แล้วก็ quest สุดท้ายก็คือเอานี่แหละฮะแรม นะแรม บอกเลย drop ยากเชี่ย แบบ อ่า drop ยากเชี่ย ใช้คำว่าเชี่ยเชี่ยเลยแบบมัน drop ยากมาก ออกมาเอาเอาแรมแรมจ๋าแรมพี่เอาแล้วนะเฮ้ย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 สิบสี่อันแล้วอีกสองอันสองอันเว้ยสองอันเว้ยอ๋อสองอันโอ้โหไม่มีสิทธิ์ drop เลยเอาดิมึงสองอันสองอัน drop drop โอ้โห drop แต่ตาหุ่นยนต์ มึงเอาตาหุ่นยนต์สิบอันแรกแรมอันหนึ่งได้ไหมเนี่ย เอาตบตบไอ้เหี้ยเด้งเด้งเด้งเอายาเด้งดิยาเด้งดิเด้งเด้งสิบห้าแล้วอีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวอันเดียว <laughs> รู้สึกว่าเหมือนอันเดียวนี่อันสุดท้ายนี่มึงมึงจะยิ่งใหญ่มาก อันเดียวขอเดียวนะอันเดียวอันเดียวอันเดียวเหอะ drop เหอะนะแหม เอาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเจ้าไม่ drop ให้ข้าล่ะท่านแม่คิดจะไม่ drop ให้กันเลยใช่ไหมงั้นน่ะ ตายไปไอ้หุ่นยนต์หุ่นยนต์กระป๋อง เป็นแค่หุ่นกระป๋องทำไมกูไม่ฉีกตัวมันแล้วก็เอาแรมออกมาจากตัวมันเลยวะ เออไมคราฟมึง <laughs> ไมคราฟนี่ถ้ามันทำได้นี่มันจะเฟี้ยวมาก โอเค เอามือแบบฉีกท้องดึงแรมออกมา เฟี้ยวเหมือนกัน ระบบใหม่ ตบตบตบก่อนเว้ยตบก่อนเว้ยตบก่อนได้เปรียบเว้ย ตบเว้ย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 ตบตายดิมึงตายยากตายเย็นโอ้โหอันสุดท้ายมัน drop ยากจังวะ แม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกมามา กูเอามึงกูจะทำให้เสร็จแล้ววะเนี่ย ไม่เสร็จกูไม่ปิดคลิปอะ อ่ะมึงมาเลยมามึงกี่ตัวก็มาเลยมา มามึงวิ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดแล้วก็โซโล่เลยเดี๋ยวปล่อยมันไว้มาสิบห้าอันเนี่ยอ่ะ อ่ะมึงไม่อ่ะสิบหกแล้ว ไอ้เหี้ย อ้าวคนยืนบังเยอะจัง โอเค quest เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ขวด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตังค์สองร้อย โอเคเราจะไป quest ที่สองกันต่อเลย แล้ว quest สองเราอยู่ไหนเนี่ย quest สองเอิ่ม quest สอง quest สองไอยูไซ <laughs> เดี๋ยว quest สอง เออ quest สองเราอยู่ไหนอะ เอ้าเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้ที่ตั้ง quest สอง เออ quest สองอยู่ไหนวะ เอ้าเชื่อไม่รู้จริงๆเนี่ย เอารับของอันนี้อันนี้คือเอาของมาขายอ๋อนี่ไงแรมขายได้ แรมขายได้ นี่ไงร้อยหกสิบบาท เอ้า เนี่ยมารับ quest สามไม่ได้ครับมันต้องไป quest สองก่อน quest สองอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราวิ่งทัวร์เฮ้ย ผมมีรถนี่ว่ะเอ้ยเรามีรถทำไมเราไม่ใช้วะแน่ถ้าเราทำ quest ตอนแรกเสร็จมันจะได้รถนะครับซึ่ง รถนี่บอกเลยนะครับเดินยังแซง <laughs> แบบ รถนี่บอกอันนี้จริงๆความมันคือความจริงเดินยังแซงนะครับ เออไปไปไปขี่ไปโค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อย เดินยังแซงถ้าจะให้ดีเดินเลยดีกว่า ตรงนี้มีอะไร อันนี้ quest สี่ เอาแล้ว quest สองมันอยู่ตรงไหนเนี่ย quest สองเขาทำไมไม่ออกมาต่อกันวะไม่เข้าใจ อ่า quest สองอยู่ไหนอะ quest สอง กูตั้งชื่อคลิปไปตามล่าหา quest สองได้ไหม เอ่อ quest สอง quest สองจะอยู่ใน quest สอง สงสัยจะไม่เจออะ quest สองอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงโน้นหรือเปล่าไปเดี๋ยวเอ้ยอยู่ตรงนี้ป่ะเนี่ย ของตกแต่งบ้านฟักทองอะไรเนี่ย เออมันไม่มี quest สองแถวนี้อ่ะไอ้บ้าเอ้ยตรงไหนเนี่ย quest สองจ๋าพี่มาแล้วจ้าไปอยู่ในจ้าเคยเยอะมาใกล้ๆอุ้ยยังเวลสองอยู่เลย อันนี้คือรูอะไร อันนี้คือ ระบบอ๋อรับเอาทุกหนึ่งชั่วโมงครับตอนนี้เรายัง on ไม่ถึงชั่วโมงเลย เอ่อ quest สอง <laughs> ทำไมไอหา quest สองไม่เจอ ทำไมไอมาเจอ quest อะไรเนี่ยตบหมีตบหมี นี่หมีชอบเห็นโอ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงตีมันมาใส่กูทำไมวะ โอ้โหกำลังเดินโอ้โหกำลังเดินหนีเลยไอ้เชี่ยเอ้ยมึงจะตีมึงมาใส่อันนี้แหละร้านตีบวก เดี๋ยว <laughs> คือ กูอยากถามว่า quest สองอยู่ไหน quest สองเหรอ quest สองมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงไม่มีป้ายบอกกูด้วย รับล่มขายล่ม quest สอง quest สองมึงอยู่ไหนเนี่ยมันมีแต่ quest quest สาม เอ่อสามารถทำรับ quest นี้เนื่องจาก มีทั้งหมดต้องการทำ quest ให้จบก่อนของ D U R E X เหรอ D U อ่ะ D U คือใคร D U คือใคร มาเดี๋ยวเราวิ่งหาคุณที่ชื่อว่า D U กัน <laughs> ซึ่งคนคนที่ชื่อว่า D U นี่เขาอยู่ไหนวะ เออสวัสดีครับคุณ D U อยู่หรือเปล่าครับ เอ่อคุณดียูอยู่ที่ไหนครับเนี่ย เอ่อ คุณดียู ดียูเอ้ยอ๋อนี่ไงเอ้า เอาตอนแรกทำไมมันไม่มีวะ <laughs> ตอนแรกทำไมเราวิ่งมาตรงนี้มันไม่เห็นนะ ไปล่าหมีโอ้หมีตัวเมื่อกี้ชัวร์ ล่าหมี สามสิบสองตัวให้พ่อมึงหยุดหายใจ โอ้โห มึงล่าหมีแบบคับแคบ สังคมรังแกหรือไงเนี่ย มึงอยู่กันแคบเกินไปปะเนี่ย โอ้โห damage เข้าทีละสามล่าหมี มึงคิดมาได้เนาะ <laughs> สามสิบตัว มึงจะเลยเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหได้หนึ่งตัวเลยครับโอ้โหภาคภูมิใจ โอ้โหหนึ่งตัวแรก หนึ่งตัวแรกถ้ามันมีดาบ damage หนึ่งสักสิบนี่มันจะเฟี้ยวมากเลย เจ้าเจ้าเดี๋ยวอ่ะมึงแย่งกันตี อ่ะมึงแย่งกันตีไปเลยอ่ะพวกมึงเอาที่พวกมึงสบายใจกันเลยอ่ะ ไหนอ่ะมีหมีอีกไหมโอ้มันไม่มีหมีเลยอ่ะ โอ้มันโดนแย่งตีตลอดเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปไงเนี่ยโดดข้าม โอเคปะโอเค <laughs> มันไม่น่าจะไม่มีอะไรทำแล้วแหละ <laughs> มันน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วแหละเดี๋ยวเราไปตีอ่าทานตะวันเล่นกัน อืมเดี๋ยวเราไปตีทานตะวันเล่นกัน ซึ่งเจ้าทานตะวันนี้มีเลือดหนึ่งร้อยกว่ากว่าน่าจะเอ่อได้ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน่าจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหมึงตีโอ้โหเลือดหายไปสักครึ่งเชียวโอ้โหตีสองครั้งกูตายเลยนะเนี่ย โอ้โหบอกเลยมีเกาะแม่งไม่ได้ช่วยเชี่ยเลยเลย ไอ้บ้า แบบมีเกาะนี่มึงไม่ได้ช่วยหาเหวมะพร้าวมะละกอโอ้โหได้ได้ อี พี เก้าร้อยครับ เก้าร้อยนี่ได้เยอะไหมอ๋อเยอะว่ะ ไปนั่งตบทานตะวันก่อนแล้วกัน <laughs> นั่งตบทานตะวันหน่อยแล้วหมีไปไม่ไหวมันมีแย่งกันด้วยอ่ะมัน นั่นไงมัวแต่พูด ตายเลยบ้าเอ้ย ไอเทมใหม่ แฟชั่นปีก โอ้โอเคครับก็หลังเซิร์ฟนี้นะครับก็ฝากทุกคนเข้ามาลองเล่นกันด้วยนะครับเป็นเซิร์ฟ Minecraft แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเล่นสนุกนะครับเก็บเวลกันไปยาวๆนะครับผมก็มีระบบมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวละครเอ่ยรถเอ่ยสัตว์เลี้ยงเออสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้โปรโมทสัตว์เลี้ยง อันนี้คือข้าวนะเอาไว้กินมันจะเพิ่มตรงเห็นไหมด้านข้าง ซ้ายมือนั่นแหละมันจะเพิ่มตรงนี้ เอ้ยอ้าว เอ็น พี ซี หาย มันจะมี เอ็น พี ซี รถอ่ะอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหเรียกได้ว่ะ บางที เอ็น พี ซี จะหายนะให้เราเดินไปไกลๆแล้วกลับมาที่เดิม นะครับมันอาจจะบั๊กนิดนึงอืมมันเป็นทุกเซิร์ฟนั่นแหละ เซิร์ฟกูยังเป็นเลย เซิร์ฟกูยังเป็นเลยแต่ไม่บอกนะว่าเซิร์ฟอะไรก็ไม่โปรโมทนะครับเพราะว่าอันนี้เราทำอ้าวอย่ามาตีฉันดิ ไอ้บ้าเอ้ย มามาตรงนี้ก็ได้วะ โกงตูดดิโกงตูดเอากระต้นมะพร้าวโชว์ เฮ้ยพวกนายดูหน่อยโอ้เชี่ยเชี่ย อะไรของมึงวะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เป็นผู้ใจดีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายเจอปืนก็ไม่เอาดิเจอปืนมันซ้ำกับพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์มันต้องแบบ พ่อกันมืออื่นเด้อเออมือไม่จังมาไหมแบบทีนะเออมื้อนี้เอาซ้ำนี่ละบ๊ายบายไปกันเด้อเนี่ย เออประมาณนี้ปะ พ่อกันมืออื่น <laughs> พ่อกันมืออื่นมือไม่จังมาบ๊ายบายบ๊ายบายประมาณนี้ปะไอ้เหี้ยเฟี้ยวว่ะโอเคบ๊ายบายครับผม จุกรู